คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง แบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความหวังดีจากมิว channel
สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 กันยายน 2564 นะคะ ตอนนี้แอดก็ยังอยู่ที่ชลบุรีนะคะ <laughs> ยังไม่ได้กลับสุรินทร์นะคะ ก็คงจะกลับภายในอาทิตย์นี้แหละค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านชลบุรีนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางมาฝากอีกแล้วนะคะ แนวทางเลขเด็ดก็เป็นสูตรคำนวณของ FC นะคะ ที่เป็นสูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดของ FC นะคะ งวดนี้ก็ได้มาใหม่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็งวดที่แล้วงวดวันที่ 1ก็เลขวิ่งของ FC ท่านนี้ก็เข้านะคะ เข้าทั้งบนล่างเลยนะคะ ท่านผู้ชม เลขวิ่งของ FC ท่านนี้ก็แม่นมากนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้แอดก็เลยจะมาตามต่อให้นะคะ จะมาตามต่อให้กับท่านผู้ชมได้นำไปเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าสูตรเขาเด็ดจริงๆค่ะ เด็ดมากๆเข้าทุกงวดเลยเลขวิ่งนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบเลขวิ่งก็สามารถตามสูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดของ FC ท่านนี้ได้นะคะ เพราะว่าแอดก็มีเบอร์ให้อยู่นะคะ เบอร์ของเจ้าของสูตรนะคะ เดี๋ยวแอดจะลงให้อีกนะคะแอดจะลงให้อีกนะคะ เบอร์เจ้าของสูตรแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูตัวเลขกันนะคะ 091 นะคะ 890 2151 ค่ะเบอร์เจ้าของสูตรนะคะท่านผู้ชมแอดจะเขียนลงในใบนี้ให้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูสูตรคำนวณของ FC นะคะแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดกดเข้ามาดูที่ช่องมิว channel ได้เลยค่ะแอดก็มีเลขเด็ดส่งให้ทุกวันนะคะ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ <laughs> จะพยายามนะคะ พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขเด็ดกันเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นของงวดวันที่1กันยานะคะ ก็ของ สูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดของ FC ท่านนี้ก็ แม่นมากๆนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า เข้าทั้งบนล่างเลยนะคะท่านผู้ชมเข้าทั้งบนล่างเลย เลขวิ่งของ FC ท่านนี้เข้าบนล่างเลยนะคะ4กับ7บน9ล่างนะคะ ก็แม่นมากๆนะคะแอดก็เลยตามต่อเอามาฝากกับ ท่านผู้ชมอีกนะคะเดี๋ยวเรามาดูงวดใหม่นะคะ งวดใหม่ก็ได้มาแล้วนะคะ แอดก็จะลงให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมได้นำไปพิจารณานะคะเดี๋ยวแอดให้ดูงวดใหม่นะคะ อันนี้เป็นงวดใหม่นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นงวดใหม่สูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดจาก FC นะคะ วิ่งบนมี5มี9มี1มี0นะคะวิ่งบนมี5มี9มี1มี0นะคะ แล้วก็ ตัวเน้นก็จะเป็น5กับ1นะคะตัวเน้นก็จะเป็น5กับ1นะคะ จับคู่ให้นะคะจับคู่ให้ก็จะมี0110 5115 6116แล้วก็8118 9119นะคะตัวเน้นก็จะมีที่แอดวงกลมไว้นะคะก็คือ01 51 61นะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวกันนั้นก็จะมี9009แล้วก็5005นะคะ ส่วนจับคู่3ตัวนั้นก็จะมี253นะคะ253แล้วก็251นะคะ251ก็เป็นตัวเน้นนะคะ251แล้วก็261ก็เป็นตัวเน้นนะคะ281 891ตัวเน้น มีอยู่3หางนะคะท่านผู้ชมสำหรับ3ตัวตัวเน้นมีอยู่3หางส่วน2ตัวก็มีอยู่3หางเหมือนกันนะคะก็ให้ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดู สูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดของ FC นะคะ ที่แบ่งปันมาให้นะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบเลขวิ่งแนะนำให้ ตามสูตรนี้เลยนะคะเพราะว่าเข้าตลอดจริงๆนะคะท่านผู้ชม เข้าทุกงวดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดู เลขล่างกันนะคะ เลขล่างก็วิ่ง7แค่ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเลขล่างวิ่ง7แค่ตัวเดียวนะคะก็จะมี จับคู่ให้นะคะ จับคู่ให้ก็7007นะคะ7117ก็เป็นตัวเน้นนะคะ2ตัวนี้770กับ71เป็นตัวเน้นนะคะ รองก็76นะคะตัวกันก็77นะคะท่านผู้ชม ส่วนใครที่อยากจะจับเป็น3ตัวก็2กับ8อยู่หลักร้อยนะคะ2กับ8อยู่หลักร้อยนะคะอันนี้ก็เบอร์เจ้าของสูตรนะคะ เบอร์เจ้าของสูตรนะคะท่านผู้ชม ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะสำหรับ สูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดจาก FC แบ่งปันมาให้นะคะ แต่แอดขอ บอกนะคะว่าเจ้านี้เลขวิ่งเขาแม่นจริงๆค่ะ เข้าทุกงวดเลยนะคะท่านผู้ชมเลขวิ่งของเจ้านี้เข้าทุกงวดเลย เพราะว่าแอดก็ตาม ของ FC ท่านนี้อยู่นะคะ ก็เข้าทุกงวดจริงๆค่ะ ก็ลองพิจารณากันดูให้ดีๆนะคะสำหรับ สูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดนะคะพิจารณากันดูให้ดีนะคะเพราะว่า สูตรเขาแม่นจริงๆค่ะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะคะแล้วก็ อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ มันอาจไม่เข้าเสมอไปอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้าง ก็ให้พิจารณากันดูให้ดีๆใช้วิจารณญาณ ในการรับชม นะคะ ก็ ลองพิจารณาแล้วก็ลองดูนะคะว่าเป็นตัวเลขที่อยู่ในใจหรือเปล่านะคะ สำหรับสูตรเลขวิ่งเข้าตลอดของ FC ท่านนี้นะคะแต่เลขวิ่ง รับรองว่าเข้าแน่นอนค่ะ เลขวิ่งของ FC ท่านนี้แอดรับรองว่าเข้าแน่นอนเพราะว่าตาม มาหลายงวดแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็เข้ามาทุกงวดนะคะ สำหรับเลขวิ่งนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณากันดูให้ดีๆนะคะ สำหรับคนที่ชอบเลขวิ่งก็ตามได้นะคะ ส่วนจับคู่นั้นก็ลองดูนะคะเพราะว่าไม่แน่อาจจะ เข้าทั้งเลขวิ่งแล้วก็เลขจับคู่ให้นะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะท่านผู้ชม <laughs> ไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับกับสูตรคำนวณนะคะ งวดนี้อาจจะเข้าทั้งเลขวิ่งและก็เลขจับคู่ให้นะคะ2ตัว3ตัวนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณากันดูให้ดีๆนะคะเพราะว่า เป็นแค่แนวทางนะคะแอดก็นำเสนอ แค่แนวทางให้นะคะเป็นสื่อแบ่งปันข้อมูลแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ไม่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันแต่อย่างใดนะคะ แอดก็เป็นแค่สื่อที่แบ่งปันข้อมูลแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ก็อยากจะให้ FC ทุกคนมีโชคกันทุกคนนะคะ ก็ พิจารณากันดูให้ดีๆเลือกตัวที่ชอบเลือกตัวที่ใช่มั่นใจตัวไหนก็ เลือกตัวนั้นนะคะเพราะว่าแอดก็ลงสูตร แนวทางให้ทุกวันนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูแต่ละสูตรแต่ละเจ้าแต่ละสำนักนะคะเพราะว่าก็ ไม่ได้มีสูตรเดียวนะคะมีหลายสูตรนะคะที่ ผู้ใจบุญแบ่งปันมาให้นะคะ เป็นแนวทางแบ่งปันมาให้ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณากันดูให้ดีๆนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้กับ FC ทุกท่านนะคะ และท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ จงโชคดีถูกหวยร่ำรวยไปกับสูตรคำนวณของ FC นะคะ เลขวิ่งเข้าตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนรวยรวยรวยค่ะ <coughs> ขอให้ทุกคนรวยรวยค่ะ โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ